เพื่อนๆครับ เชื่อไหมว่าหน้าจอที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้เนี่ยราคา หมื่นเจ็ดพัน ทอน สิบ บาทด้วยกันนะครับเขาเป็นหน้าจอจากทาง Lenovo นะครับในรหัสรุ่น Legion วาย ยี่สิบเจ็ด คิว เอฟ สามสิบ ที่ราคาของเขาตั้งมาค่อนข้างสูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเขาได้ใส่ตัวสเปคหลักๆเนี่ยมาแบบจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตรา refresh rate ในเรื่องของความคมชัด ในเรื่องของค่าสีที่เรียกว่าตรงมากนะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าได้ลองใช้งานมาเนี่ยค่อนข้างประทับใจมาก มันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับหน้าจอ Lenovo Legion วาย ยี่สิบเจ็ด คิว เอฟ สามสิบ นะครับ เป็นหน้าจอ Gaming แท้ๆที่ทาง Lenovo เนี่ยจัดเต็มสเปคมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตรา refresh rate ความคมชัดอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ดีไซน์เครื่องตัวนี้เนี่ย โอ้โหเขาดูดีแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ อย่างแรกเลยนะที่ผมรู้สึกสะดุดตาก็คือขาจอตัวนี้ครับ ขาจอตัวนี้เนี่ยมันแบบเขาไม่ใช่หน้าขาจอที่มันเป็นตัว V ตามปกติ แล้วก็ไม่ใช่ขาจอที่มันเป็น T-bar แต่ว่ามีการผสมผสานเข้ามานะครับ แล้วก็มีการทำฉลุลวดลายอารมณ์เหมือนกับรถแข่งอ่ะที่เขาทำไล่บงไล่เบาให้มันดูแบบพรีเมียมแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยขาจอตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับขาตัว V ปกติ แต่มีการฉลุตรงกลางนะครับ เพื่อให้มันดูเป็นลวดลายที่แบบสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวขาจอตรงนี้นะครับเขาจะมีตัวขีดตัวนี้ให้อารมณ์เหมือนกับเป็นหน้าจอที่มันมีตัว T-bar เออที่มันเป็นขาตั้งแบบตรงกลาง มันก็เลยกลายมาเป็นออกมาผสมผสานกันทั้งสองรุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีขีดอีกหนึ่งจุดนะครับ พร้อมทั้งชื่อยี่ห้อชื่อแบรนด์ Lenovo เอาไว้ ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วมันโดดเด่นดูแล้วมันดูเป็น gaming มากๆนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวฐานจอตัวนี้เนี่ยเขาจะมีรูที่เอาไว้จัดเก็บสายไฟได้นะครับ ดังนั้นใครที่ต้องการแบบเสียบสายเสียบอุปกรณ์นู้นนี้นั้น ไม่อยากจะให้มองเห็นตัวของสายไฟเนี่ยคุณสามารถร้อยเก็บเข้าไปได้นะครับ แล้วก็กดจอลงมาสักเล็กน้อยให้อยู่ในระดับที่ใช้งาน เราก็จะมองไม่เห็นตัวสายไฟเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ และนอกจากนั้นนะครับหน้าจอตัวนี้เรายังสามารถบิดหมุนมาแบบ เก้าสิบ องศาอย่างนี้นะครับทำให้จอตัวนี้เนี่ยสามารถแสดงผลเป็นแบบแนวตั้งได้ด้วย เฮ้ย อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอ่านหนังสือ ต้องการดูข้อความ ต้องการเล่น Facebook อะไรต่างๆ ให้มันเป็นแบบแนวตั้งอย่างเงี้ย มันก็ยังสามารถทำได้นะครับ ก็คือเขาออกแบบมาค่อนข้างตอบโจทย์ได้หลายอย่างมาก ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ เป็นหน้าจอที่เรียกได้ว่าขอบจอของเขาเนี่ยจะมีความสลิม มีความบางค่อนข้างมากนะครับ เราจะเห็นว่าความหนาของเขาเนี่ยอยู่ที่ สอง มิลเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าบางแบบบางเฉียบเลย ในส่วนของด้านล่างตรงนี้มีโลโก้เขาว่า Legion นะครับ พร้อมทั้งสเปคต่างๆ ที่เขาใส่มาให้ในตัวจอนะครับ เราจะเห็นว่ามีไซส์หน้าจออยู่ขนาดที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มีความละเอียดของภาพเนี่ยอยู่ที่ คิว เอช ดี หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพั พันสี่ร้อยสี่สิบ ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว In Plane Switching นะครับ หรือย่อง่ายๆนะครับ ไอ พี เอส หลายคนน่าจะรู้จักกันดี และตัวนี้เป็นหน้าจอที่ Overclock ได้ สเปคของจอตัวนี้ครับ มันจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน แต่คุณยังสามารถอัพในเรื่องของอัตรา refresh rate เพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ ให้กลายมาเป็น สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับ Response Time จริงๆ จอตัวนี้ Response Time อยู่ที่ หนึ่ง millisec แต่ถ้าเราดูดีๆนะครับ มันสามารถอัพขึ้นไปให้เป็น ศูนย์จุดห้า millisec ภายใต้มาตรฐานตัว เอ็ม พี อาร์ ที ได้เลยนะครับ และหน้าจอตัวนี้มี Eyesafe ลด Low bule light พร้อมทั้งในส่วนของตัวฟังก์ชัน AMD FreeSync Premium นะครับ ใครที่แบบว่าใช้การ์ดจอที่เป็น เอ เอ็ม ดี หรือแม้แต่กระทั่งการ์ดจอที่เป็น NVIDIA เนี่ย ก็ยังสามารถเปิดใช้งานฟังก์ชัน AMD FreeSync Premium ตัวนี้ได้แบบเต็มระบบกันเลย แล้วผมอยากจะบอกนะครับว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีดีไซน์ที่สวยแค่ทางด้านหน้าอย่างเดียว ทางด้านหลังของเขาเองนะครับก็มีดีไซน์ที่เรียกได้ว่าดูเรียบๆนะครับ ดูแบบอ่า luxury นิดๆนะครับ แต่ว่ายังให้อารมณ์แบบมันไม่ได้เป็นแบบโมเดลที่มันดูแก่ มันยังดูแบบ gaming วัยรุ่นเล็กๆ น้อยๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้มีคำว่า Legion เอาไว้อยู่ พร้อมทั้งช่องด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่ปิดทึบนะครับ เขาจะมาเป็นแบบเหมือนกรงตะข่ายถักถักไปถักมาถักไปถักมา ช่วยเพิ่มในการระบายความร้อนได้ อันนี้ถือว่าออกแบบได้ดีมาก เพราะว่า panel พวกนี้เวลาเราใช้งานนานๆไปเนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมใช่ไหมครับ เขาก็เลยทำช่องพวกนี้ออกมาเพื่อให้มันสามารถระบายความร้อนได้ แล้วก็ด้านข้างของตัวหน้าจอตัวนี้เขาจะมีตัวช่อง hub นะครับที่เป็น hub ตัว ยู เอส บี Type A ตัวนี้จะมีมาให้ สอง ช่องเลย แล้วก็แจ็คเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล คุณสามารถเสียบใช้งานอุปกรณ์อะไรต่างๆ ได้ แถมพอร์ตตัวนี้เป็น ยู เอส บี สาม ด้วยนะ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์มากนะครับ และในส่วนของตัวพอร์ตนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาจะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ทั้งหมด สอง พอร์ตด้วยกัน มี Display Port ด้วย แล้วก็พร้อมทั้งในส่วนของตัว ยู เอส บี Hub นะครับที่มันจะเป็นตัว ยู เอส บี Type B แล้วก็เป็น ยู เอส บี Hub อีก สอง ช่องด้วยกันตรงนี้เราก็สามารถเพิ่ม Hub ได้หมายความว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยเราจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type A ทั้งหมด สี่ พอร์ตให้ใช้งานกันเลยนะ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ และในส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับที่สเปคมันสูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์และยังสามารถ overclock ได้แบบ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ใช้พอร์ตที่มันเป็นตัว Display Port นะครับ มันจะได้เรียกศักยภาพในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยได้สูงที่สุดเลย เออ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หน้าจอตัวนี้มีมาให้ก็คือช่องสำหรับการเชื่อมต่อตัวแขนจับจอนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยแขนจับจอตัวนี้มันรู้สึกไม่ถูกใจเลยขาตั้งมันอะไรเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์เราสามารถปรับโยกซ้ายขวาได้ไหมอันเนี้ยเขาก็จะมีรูด้านหลังนะครับที่เป็น VESA นะครับไซส์ขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย ที่ทำมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวขาตัวนี้เนี่ยก็สามารถถอดง่ายโดยการดันสวิตช์ดูแค่หนึ่งสวิตช์เนี้ยก็สามารถยกหน้าจอออกไปได้แล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดูเมนูของหน้าจอกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ โดยในส่วนของตัวเมนูตัวนี้นะครับเขาจะใช้ตัวจอยสติ๊กในการบังคับนะครับ แล้วก็จะมีอีก สอง ปุ่มเป็นปุ่มที่แบบกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปหน้าเกมนะครับ หน้า game mode ที่เราสามารถปรับสีค่าได้กับอีกหนึ่งปุ่มนะครับที่กดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเลือก Input นะครับ ซึ่งมันเป็นคีย์ลัด แต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของตัวเมนูทั้งหมดก่อน Game Setting นะครับ เราสามารถปรับ game mode ต่างๆ ได้ในเรื่องของตัวการเล่นเกมว่าเราเล่นเกมประเภทไหนนะครับ ตัว Overdrive ตัวนี้นะครับก็จะมีการตั้งค่าได้นะครับ นี่ก็จะมีเซตระดับเลเวลได้ FreeSync Premium นะครับ อย่างที่บอกไปคนที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA เนี่ยก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับอ่า refresh rate ตัวนี้สามารถเปิดดูได้ว่าตอนนี้หน้าจอเราเป็นอัตรา refresh rate เท่าไหร่ให้มันขึ้นที่มุมจอ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนตัวเมนูตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเขียนบอกเอาไว้ว่าอ่ะอย่างตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนื่องจากว่าตอนนี้ผมเสียบสายที่มันเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มันจะได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถ้าคุณอยากจะใช้เต็มนะครับ คุณจะต้องเสียบตัวที่เป็น Display Port ด้วย อันนี้คืออีกหนึ่งอย่างนะครับ มันอาจจะขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวเวอร์ชันของตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งในส่วนของตัวปลายทางและก็ต้นทางนะครับ ตัวความละเอียดหน้าจอตัวนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Input นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างที่แจ้งนะครับ อ่ะ นอกเหนือจากตรงนี้ถ้าเราเสียบเป็นสาย Display Port เนี่ย มันจะสามารถ Oc ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ตอนนี้เราใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ เดี๋ยวผมจะมีลองเปลี่ยนให้ดูกันนะครับ ในส่วนของตัว Screen Setting ตัวนี้ ปรับตั้งค่าความสว่าง ปรับค่าสี ดี ซี อาร์ เอช ดี อาร์ หรือว่า Dark Boost ตรงไหนที่มันดูมืดๆอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะสามารถปรับเร่งขึ้นมาก็ได้นะ ถ้าเลเวลหนึ่งอันนี้คือปกติ ถ้าเลเวลสี่ก็สว่างสุด อันนี้ผมตั้งไว้ที่เลเวลสี่อยู่นะครับ เนี่ยก็สามารถเซตได้ความคมเลนส์ภาพอะไรต่างๆเงี้ยดูได้หมดเลยนะครับ Color นี่ พอร์ต ตอนนี้ Input เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ แต่ว่าหน้าจอตัวนี้ข้อดีของเขาคือมี Auto Switch Input ก็คือคุณแค่เสียบสายอ่ะ มันจะ detect ตัวพอร์ตที่มันมีสัญญาณให้อัตโนมัติแล้วก็เข้าได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างครับ ตัวนี้เขามีตัว ยู เอส บี Type A เยอะใช่ไหม คุณสามารถเปิดฟังก์ชันตัว ยู เอส บี Charging ได้นะครับ มันจะทำการชาร์จในส่วนของตัวแบตเตอรี่อุปกรณ์อื่นๆ ได้ด้วยจากหน้าจอตัวนี้ เออ ก็ดีนะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสียตัวอะแดปเตอร์อะไรให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว button ตัวนี้คุณสามารถตั้ง macro ได้นะครับ setting macro ต่างๆ ได้ หน้าเมนูตัวนี้นี่ก็เป็นการตั้ง volume ภาษา volume ตัวนี้เขามีลำโพงมาให้ทั้งหมด สอง ตัวเป็นลำโพง สาม วัตต์นะครับ ก็ลำโพงหน้าจอทั่วไปพอใช้งานได้ไม่ได้แบบถึงขั้นดีเวอร์วังเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว โอ เอส ดี Timeout ต่างๆ สามารถ setting ตั้งค่าได้ อันนี้คือคร่าวๆในส่วนของตัวเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนเป็นสาย DisplayPort แล้วมาลอง test เกมกันดูครับว่าภาพเนี่ยจะสวยขนาดไหนไป ตอนนี้นะครับผมได้เปลี่ยนสายการเชื่อมต่อเรียบร้อยจากสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น DisplayPort นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้หน้าจอปรับได้ที่ สอง ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า สองร้อยสี่สิบ นะครับ แต่อย่างที่บอกไปจอตัวนี้มันสามารถ Oc ได้ให้มันเป็น สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับอ่ะลองกดเข้าเมนูมาปั๊บ จากเมื่อกี้ที่มันดำๆ ตอนนี้คุณสามารถเลื่อนมาตรง Oc ได้นะครับ ตัวนี้ Input Signal ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่มันมีข้อสังเกตอยู่หนึ่งอย่างครับ ถ้าคุณเข้ามา มันจะมีเขียนคำเตือน การ overclock ตัวนี้จะหมดเวลาภายใน สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อป้องกันความไม่เสถียรนะครับอ่าถ้าคุณอยากจะปรับมันจะใช้ได้แค่ สามสิบ นาที เอาไว้สำหรับเล่นเกมแมตช์จริงจังนะครับ ก็กดเปิดไปครับปุ๊บ นี่ หน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีอัตรา refresh rate เด้งเพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดแปด นี่ได้ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขอีกหนึ่งอย่าง มันเป็นการ overclock มันก็จะมีความร้อนที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ข้อดีมันลื่นครับ เนี่ยมันลื่นลื่นแบบลื่นมากๆ อันนี้เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นแบบแมตช์สั้นๆ ระยะสำคัญอะไรเงี้ย ก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปลองดูการเล่นเกมดีกว่าว่า tearing ภาพอะไรต่างๆของจอตัวนี้เป็นยังไงไป Call of Duty Modern Warfare สองจุดศูนย์ กันนะครับ อันนี้เราตั้งเป็นแบบ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์เลย สอง เค นะครับ ลองดูว่าสีสันมันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไป นี่ครับ สีต่างๆ อะไรต่างๆ เนี่ยก็ค่อนข้างสดนะครับ แล้วก็หนึ่งอย่างเลยพอมันเป็นอัตรา refresh rate ที่สูงที่มาพร้อมกับตัวความละเอียดที่สูงเนี่ย ลองดูพวกภาพตรงนี้ก็ได้ที่มันเคลื่อนไหวแบบเร็วๆนะครับ เดี๋ยวฉากตัวนี้จะมีการวิ่งแล้ว ตอนสะบัดกล้องจะไม่เห็นอาการ tearing ของภาพ แล้วภาพจะดูลื่นมากนะครับ แล้วก็เสียงตอนนี้เนี่ยมันเป็นเสียงลำโพงของตัวหน้าจอตัวนี้นะ มันจะมีลำโพงด้วย สามารถเปิดปิดได้นะครับเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน นี่ก็ตั้งค่าปิดได้เลยในส่วนของตัวจอตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ อาการ tearing ภาพไม่มี เพราะว่าตอนนี้ใช้ตัวฟังก์ชัน AMD FreeSync Premium ด้วยนะครับ ไม่มีอาการ tearing เลย ต่อให้เฟรมเยอะ ก็ไม่ใช่ปัญหา บางคนบอกโอ้ยเฟรมเยอะมาก มันมีอาการ tearing ภาพมันขาด อันนี้ไม่มีเลยครับ นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมจอนี้ถึงมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเขามาด้วยสเปคที่สูงแล้วก็อัดพวกฟีเจอร์ต่างๆ มาครบจริง อีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยากจะให้ลองดูนะครับ อันนี้เป็นเกม The Last of Us เนี่ย เราจะมองเห็นว่ามันมืดมากใช่ไหมครับ เกมบางครั้งเนี่ยมันทำมาสมจริง แต่ว่ามาเล่นเกมค่อนข้างยาก ภาพตรงนี้เราจะแทบไม่เห็นเลย ภาพตรงนี้เราก็แทบไม่เห็นเลยนะครับ เราจะมาลองใช้ตัวฟังก์ชัน Dark Boost กันนะครับ ตอนนี้ผมลอง setting เอาไปที่แค่เลเวลสองนะครับ ภาพตรงนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็น ถ้าเราลองปรับเป็น สาม นี่สองกับสามนี่คือเห็นผลชัดเจนมากนะครับ แล้วลองไปดู สี่ กันครับ นี่ สอง สี่ ภาพก็จะสว่างมากยิ่งขึ้น เวลาเรามองจุดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะลองไป สอง สอง ตรงนี้มองไม่ออกเลย ถ้าสมมุติมีปีศาจมาตรงนี้เราก็ไม่เห็น แต่พอปรับมาเป็น สี่ ตรงนี้เราก็จะมองเห็นแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันช่วยเหลือผู้เล่นได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ ตรงนี้เราจะเห็นซอมบี้ชัด สมมติตรงนี้นะครับ เราเห็นซอมบี้แบบชัดเลย เราลองลดเหลือเลเวลสองเหมือนเดิม มองแทบไม่ออก เนี่ยแหละครับ มันเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือในการเล่นเกมของเราได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ธรรมดาเจ้า Legion ตัวนี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Lenovo Legion ตัวนี้เป็นหน้าจอ Gaming ตัวโหดอีกหนึ่งตัวนะครับ เรื่องของค่าสีต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมาก ดี ซี ไอ พี สาม สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ เอส อาร์ จี บี ตัวนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย มันเป็นหน้าจอ segment Gaming จริง ๆ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร Gaming อเนกประสงค์ก็ว่าได้ คุณจะทำงานก็ได้ คุณจะเล่นเกมก็ได้นะครับ มันให้สุดมาแบบในหลาย ๆ ทาง ค่าสีอาจจะไม่ได้ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาก็ใส่มาให้แบบสุดมาก ที่สำคัญ อันเนี้ยผมบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งแบรนด์ที่น้อยมากที่จะทำนะครับ คือเขามีการ calibrate สีจากโรงงานมาให้เลยนะครับ ซึ่งหน้าจอทุกตัวในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีการ calibrate ให้ค่าสีที่ตรงมากถึงแบบ Delta E น้อยกว่า สอง ดังนั้นคุณสามารถเอาไปทำงานอะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆ แถมการรับประกันของทาง Lenovo ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ดีนะครับ ว่าเขามีในส่วนของตัว Premium Care นะครับ ที่ป้องกันรับประกันอะไรต่างๆ แบบจัดเต็มมี On-Site Service เข้าไปซ่อมต่างๆ ให้นะครับ แล้วก็การรับประกันของเขาเนี่ยยาวนานมากถึง สาม ปี ดังนั้นถามผมว่า หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่คุณจ่ายไปอ่ะจะคุ้มค่าไหม มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเลย ถ้าคุณต้องการอะไรที่เป็นความสุดที่สุด ไม่ว่าจะเป็นที่สุดทั้งเรื่องสเปค ที่สุดทั้งเรื่องฟังก์ชัน ที่สุดทั้งเรื่องในการบริการหลังการขายนะครับ ผมก็พูดตรงๆว่า Lenovo Legion ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ